มาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกว่า ผมคือคือคือแอคือ
หน้าจอหลัก ค้นหา กดเลือกค้างไว้เพื่อกด หน้าที่สอง
ผมคือ
ไลน์แปดรายการ แอปตอย เสียงเอฟเฟก เสียงเอฟเฟก เสียงเอฟเฟกมุมมองมุมมองเว็บ
โอเค
ไม่มีชื่ออยู่ด้านบน Screen Recorder อยู่ด้านล่าง เสียงเอฟเฟกเสียงเอฟเฟก Edit button Image Stop หัวเราะ หัวเราะฉากหัวถอดเซลล์หนีแล้ว
ผมคือ
หนีงงหนีแล้วโช
หนีดาวชน ใช่ไหมไม่ใช่
หนีงง ยักษ์วอ
วันนี้ผมคือ
การ
ผมคือพ่อบ้านใจกล้า Ep สี่
หนีงงสอง
นะครับเดี๋ยววันนี้จะมา
การแตะสอง
อ่าฝึกเล่นแอป Screen Recorder แป๊บหนึ่งเพื่อคือพอดีเพิ่งใช้ได้นะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
ยังใช้ไม่ค่อยเป็น
ห้า
นะครับผม
น่าสงสาร การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็เพิ่งจะมาใช้เอาตอนแรกๆก็เพมีเพื่อนส่งมาให้อีกที
เป็ดร้อง
นะครับผม
ที่งอหรืองอตื่น การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
<laughs>
หุยยอ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็จะบอกว่าแอปนี้ผมเพิ่งเล่นเนาะ ยังเล่นไม่ค่อยเป็น
แฮโวกอไม้ยมกไม้ยมก การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน แอป YouTube
นะครับผม
เสียงเอฟเฟกมุมมองเว็บ หน้าจอหลัก เสียงเอฟเฟก กดเลือกแอปตอย
ก็
เสียง F เสียงเอฟเฟก
เดี๋ยวผมจะมาเปิด YouTube ว่าถ้าเปิด YouTube ปุ๊บเนี่ยแอปตัวนี้มันจะดับไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเปิด YouTube ก่อน
เสียงเอฟเฟก
นี่คือการทดลองว่าหัวใจของคุณเต้นแรงกับของชิ้น
ไม่มีชื่ออยู่ด้านบน
โอเคไม่เกี่ยวนะ
Screen Recorder เอ็นเม Stop button เป็ดร้องอึ้งงอหรืองอตื่นหุยยอแฮโวกอไม้ยมกไม้ยมก โอโงวอ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน เป็ดขำ กบหัว การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
โอ้โห นะครับ
จ๋อย ลูกระนาด มอไซค์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
วันนี้เราจะมาขับมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ฟังให้ดีนะครับ โอ้โหรถมอเตอร์ไซค์เสียงแปลกมาก
กระจกแตก ว้าววอ
เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิด YouTube นะครับว่ามันจะดับว่ามันจะดับหรือเปล่านะครับ
แตรแต่วอว้าววอ การแต่วอ แตร การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน บ้าเปล่าเนี่ย เออ การแตะสองครั้งเพื่อร้องไห้ ปรบมือ ร้องไห้ ปรบมือ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน รถตำรวจ การแตะสองครั้งเพื่อหมาหอน Insert การแตะสองวัว การลองฉาก เอ็ด การแตะสองปืนกล การกดหนึ่ง การเล่ ปุ่มแตรเป็ดเอ อ ปุ่มแตร กดสองกดสามกดสี่กดห้ากดหก กดเจ็ด กดแปดกดเก้า กดสิบ ขวดน้ำขวดแตก รั่วคอเป่าลม การแสดง กดหน้า
โอ้โห นะครับวันนี้นะครับเราจะมา
แมว การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เราจะมาดูนะครับว่าแอปนี้จะเล่นยังไงหรือเปล่า
อันแฟร์
โอเคครับอยู่ในช่วงช่วงต่อไปนะครับก็คือ ช่วงเปิด YouTube จ้า
ข้อความแก๊งวัยรุ่นสองพันยี่สิบสื่อดีมากส่งข้อความเสียงถึงแก๊งวัยรุ่นสองพันยี่สิบ
วู้ฮู้ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา
สัมผัสเพื่อดูรายละเอียด
ตอนนี้ข้างหน้าผมข้างหน้าผมคือใครไม่รู้นะครับนั่งเป็น ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกินกองแสนห้องกองแกงมันอะไรครับมาเราเป่าเป่าแงงแงงแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกินโอ้นะครับผมพอพอ
แมว หน้า
นะครับ
แมว
เรามี
อันแฟร์
สปอนเซอร์นะครับสิบเจ็ดคนนะครับห้าล้าน sub ว่าเดี๋ยวไปดูนะ
ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน แกะ
ห้าล้าน sub มีไหมนะครับ
การแตะสองครั้ง
นะผมห้าล้าน sub แล้วน่าจะไม่มีนะเราเพิ่งมีผู้ติดตามสิบเอ็ดคนเองนะครับผม
อันแฟร์ การแตะสอง
โอเคครับเราไปเปิด YouTube กันเลยครับว่าเปิดว่ามันจะดับหรือเปล่านะครับ
หน้าจอหลัก
มาดูกันเลยครับ
เสียงเอฟเฟก หน้า
นะเปิด YouTube นะครับผมจะเปิด
แคส YouTube
ช่อง YouTube
การแตะ
นายไพศิษฐ์เลิฟมิวสิกสันทองเอ้ยเรคคอร์ดนะครับ
ปุ่มแคสยกเลิกการเชื่อมต่อแล้ว
เดี๋ยวว่า <laughs> โอเคดูว่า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 มันจะดับหรือเปล่านะครับ
วิดีโอปุ่มปุ่มแคสยกเลิกการเชื่อมต่อแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
ห้านาฬิกาคลังวิดีโอปุ่ม
โอเคครับ
คลังวิดีโอเพิ่มล่าสุด
เราจะไปที่คลังวิดีโอนะครับว่ามันจะดับหรือเปล่า
ล่าสุดหก เซลฟี่กับเมนู เมนู เมนูปุ่ม เก๋ไก๋พาเที่ยวเกาหลีกินเที่ยวเชออหน้าแรก
อ๋อไม่ดับไม่ดับนะครับ
หน้าจอหลัก YouTube กดเลือก เพื่อเปิดใช้งานกดเลือกค้างไว้เพื่อกดยาว แฟ้มห้าสิบแปดรายการใหม่ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
ผ่าน เจมึง
ปิดปุ่ม เสียง F
โอเคนะครับ
ห้องสกรีนปิดปุ่ม สกรีน Screen Recorder เจ ศูนย์ ปุ่ม รายการ เจ ศูนย์ ปุ่ม